ชมเขาสวยแล้วหนึ่ง อืม เล่าเรื่อง for you ค่ะ for you เห็นนุกเป็นปายเห็นปายเป็นนุก ตอนปายไปกินข้าวที่บ้าน ก็บอกว่าปายเป็นนุกเหมือนกัน ถ้าไม่บอกเราเราก็ไม่รู้ อืม แล้วใดๆคือคนโก้อาการเป็นยังไง คือแล้วชมเขาสวย ประเด็นคือ ถ้าคุณไม่ถามเขาคุณไม่ชี้เป้าให้เขา เขาก็ไม่พูดค่ะ คุณขาคุณอย่ายืมมือหลาน ตัวเองยืมมือหลานเอง for you อันนุกหล่อไหม for you บอกหล่อ แล้วอาปายสวยไหม ยืมมือหลาน ทุกคน อืม ยืมมือหลานอย่าไปว่าหลานนะ อย่าไปด่าหลานนะ เอาสิ จ้าพ่อคุณ เหมือนยืมมือพวกเรานั่นแหละ อู้อะไรก่อน อะไร เหมือนไม่ได้เจอกันนานจริงแหละ ดูการเล่าการคุยจริง ๆ เห็นทุกอย่างค่ะ เพราะคนลงใน TikTok เยอะเห็นหมด อืม เห็น แต่มันไม่เหมือนมาพูดกันไง นึกออกไหม มันต้องเจอหน้ากันแล้วคุยกัน แต่คนโก้ไม่ค่อยกล้าสบตานะ ไม่ค่อยกล้ามองตาเขาเท่าไหร่นะ feel มันยังไง อาการเป็นยังไง บอกแม่มาสิลูก แม่จะพาไปหาหมอ ไปทำกระบอกออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอกเนาะเขายังมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้ น่ารักทุกคนบอกเลยวันนี้น่ารักมาก
ยนะครับ
เหนื่อยทุกวันเลยเมื่อวานก็เหนื่อยมากฮะ
อ่ะเดี๋ยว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  อะไรนะอะไรนะ
ปายร้องเพราะจังเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบผลงาน
ทุย รู้ไหมเมื่อวานโทรหา for you แล้วไลฟ์สด
อ่า
for you นี่ใครลูก
อ่า
นับไป ลูกไอ้ป๊อปเนี่ยคือคือมันเล่ห์เหลี่ยมมาแต่หน่อยดิ
เอาก็จังพอครับเนาะ
คือมันก่อนที่มันจะตอบรู้ไหมมันมองมันมองในโทรศัพท์อยู่ว่ามันเห็นเราไลฟ์สดมันรู้ไงมันรู้นะว่าไลฟ์สดมันเห็นมันมันมองก่อนปุ๊บ
อืม อ่า อ่า มองเห็นปุ๊บ
นี่ใคร นับไป ถามเป็นสิบรอบใช่ไหมใคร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 ในไลฟ์มันก็ตอบนับไปอยู่งั้นแหละ
ตอบเหมือนเดิมด้วยเหรอ
ตอบเหมือนเดิมก็เลยว่าใครใครใครสวยที่สุดนับไป
ทีแรกทีแรกก็
อย่าไปด่าหลานนะเพื่อน
ทีแรกก็สงสารอยู่
มันคือ มันคือความจริงอย่าไปด่าหลาน
โอ้ย งุดคัก
แล้วทีนี้ ทีนี้ก็เลยเอาไอ้ไอ้ตุ๊กตาที่มันอยากได้อยู่บนรถอะนะตุ๊กตาเป็ดอันนี้อันนี้ตุ๊กตาอะไรเป็ดเน่ามันว่ามันจะชอบเรียกเป็ดเน่าแล้วก็เลยถามอีกรอบหนึ่งนี่ใครอนุก
อ่ะ อืม
คือมันรู้นะมันรู้
เหมือนกันตอนที่ไปกินข้าวบ้านพี่ป๊อปอ่ะ มีตุ๊กตาลาบูบูตัว secret ที่ได้มา
เออ
ถามว่านี่ใครนี่ใครไม่ตอบไม่ตอบอะไรเลยทีแรกไม่ตอบพอถามไปถามมา
เออเออเออ เออ
อนุก
จริงเหรอ
แล้วคราวนี้ก็เลยเอานี่มีตุ๊กตาให้นะ
อ่าอ่าแล้วตอบ
แล้วคราวนี้ก็ถามว่านี่ใครนี่ใคร
ตอบอย่างเร็ว
ไม่ตอบเลยแต่เอาตุ๊กตาอย่างเดียว
คือรวมๆแล้ว ตอนคุณไปก็ตอบอนุกตอนผมไลฟ์ก็ตอบอาไป
ใช่ครับ อ่า
คือผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรครับ
พ่อมันสอน มันหูเด้มันหูเด้เอาไปบ่เศร้าจากเพลงบ่
เอาจ้างซาวอีกเพลงหนึ่งไป
เอา มีสามใบจ้างสามเพลงก็ได้นะเพื่อน
อ่ะ เพลงอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ
เพลงอะไรนะ
คิดไม่ออกต้องมีอีกใบหนึ่งหรือคิดออกเลย ใช่ไหมมาเอาอีกใบหนึ่งมาอีกใบหนึ่งปั๊บเลยใบอันนั้นสัมผัสนิ้วโป้นิ้วชี้ปั๊บเนี่ยคิดออกเลย นี่ยังอีกวะ เขาจ้างคอยแล้ว
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ไหนว่าจะไม่หลอกกันถ้าร้องได้รับไปหนึ่งพันถ้าร้องไม่ได้คืนมาพันห้า
มึงชักจะเหิมเกิมแล้วนะ เงินสามใบมีมึงจะเอาเข้าเนื้อกูให้ได้เลย
เอาเอาเอา เห็นเด็กน้อยอยู่หน้าข้างหน้าไหมน่ะน่าสงสารมากเลยเขาขายลอตเตอรี่อยู่ต้องไปอุดหนุน
วนมาก่อนวนมาก่อน
หนึ่งผลงานเพลงจากพี่ซีรีฟูวันนี้ได้ฟังใน เนื้อเสียงของคุณนุกธนดลครับ
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอาวนมาใหม่วนมาใหม่
คนเราผิดพลาดกันได้ครับผมเดี๋ยวให้
บอกไปตอนไหนกันตอนไหน
เดี๋ยวให้โอกาสอีกสักหนึ่งรอบครับ
วันนี้เป็นวันที่สวยงาม วันนี้เป็นวันของเรา วันนี้เป็นเธอมีเงา
เฮ้ยร้องได้ด้วย
ปะ
เธอบอกว่าวันนี้มีเราสองคน
อาร์ตแรงๆอาร์ตอาร์ต
อาจเป็นเพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า สุดท้าย คงเป็นแต่มีเธอ สุดท้ายฉันคงเป็นแค่คนเก่า ดอกไม้นั้นที่เธอให้เขา แต่ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม เป็นเพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเขา ไหนว่าเธอจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า
ท่อนพีคเลยท่อนพีคเลย คงจะชินเมื่อเรารู้ว่าว่าอยู่กันนานยังคงจะ ไม่เคยคิดว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดกับฉัน
สวัสดีครับผมบางโตมาเองครับแม่นบอกแม่นแล้ววะ ผมบางโตครับ